สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาทำคลิป
น้องสายไหมไม่แปรง
น้องสายไหมไม่แปรงฟัน
อยากรู้ใช่ไหมคะน้องสายไหมคือใครหนูเองค่ะ แล้ว
คุณแม่ก็พาไปเปลี่ยนชื่อ
ชื่อ แล้วรู้ไหมพี่หนูอะจากชื่อข้าวปุ้นเปลี่ยนเป็นไอ
ไอติ
ติ ม
ม
อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมพวกเราชื่อเป็นขนมหวานเหมือนกัน
ก็เพราะว่าคุณแม่นะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณแม่ตั้งเองนะคะเพราะเราไม่ได้อยากตั้งนะคะ
ใช่
ส่วนน้องนโมจากนโมกลายเป็น
ลูกอม
ที่จริงนะคะน้องนโมชื่อคลิปนะ แต่คุณแม่บอกว่าไม่เอาดีกว่า คิดก็คือคออิดอคิดสอเสือการัน ส่วนไอติมนะคะ ยอยักษ์การัน ส่วนสายไหมไม่มีอะไรการันเลยนะคะ คุณแม่ชื่อ
พัชริน
น้ำ คุณแม่ชื่อ ชื่อเล่นชื่อ น้ำนม นะคะ
ส่วนคุณพ่อ
ชื่อแอด
แอดชื่อนามสกุลชื่อ
ชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมเลย
ชื่อเห็ดสุกากรชื่อนามสกุลเห็ดสุกากร
ใครอยากรู้ว่าคลิปวันนี้เป็นยังไง ไปชมกันเลย วู
แล้วก่อนที่จะชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
subscribe แล้วก็กดการดิ่งกิ้งกริ๊ง
และที่สำคัญถ้าอยากชมคลิปอะไรใหม่ๆ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลยถูก
ทำไมไม่กินลูกอมอีกนะนะ เดี๋ยวก็ฟันผุหรอก
หนูขอกินอีกทุกคน
กินอีกในตู้เย็นก็มี อันนี้มันของน้อง ลูกอมนะ ไปหยิบในตู้เย็นเลย
ก็หนูไม่อยากหนูว่าไม่อยากแปรงฟันหนู
ไม่แปรงฟันได้ไง เนี่ยฟันผุหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่ก็ไปพาไปหาหมอเจิมฟันน่ะ ต้องถอนหมดซี่เลย เอาเนี่ยอยากกินในตู้เย็นก็มี
ทุบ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 
ไปบ้วนปากแปรงฟันก่อนเข้านอนด้วยนะ ไปบ้วนปากแปรงฟันเดี๋ยวนี้
ก็ถือกล้องถือกล้องทุกคนใครจะไปอยากแปรงฟันแค่วาดปากก็สะอาดจะตายอยู่แล้วทุกคน ทุกคนแต่ยังตาขับกันนะจ๊ะ คุณแม่นะคะเป็นคนถ่ายให้ขอบคุณนะคะคุณแม่ ทุกคน นักกีตาร์วันปากเสร็จแล้วไปดูพี่นักกีตาร์กัน ขอเช็ดกล้องโทรศัพท์ก่อนนะมันมัว ข้างหลังค่ะไม่ใช่ข้างหน้า ทุกคนคิดว่าเป็นข้างหน้า แปรงฟันเรียบร้อยสะอาดค่ะ
สะอาดแน่นะจ๊ะ
ค่ะ
พี่จะดมกลิ่น มาเดินมาเดินมา ถ้าไม่ใช่โดนเปียะอย่างนี้เลย โดนตูดด้วยปุ๊บอย่างนี้เลย
พี่เดี๋ยวหนูปวดฉี่
มานี่เลย มานี่
แล้วก็เอาไปฉี่ก็ไปฉี่ดูฉี่
เฮ้ยไปฉี่ไป
ถือกล้องค่ะ แม่ถือกล้องให้หนูหน่อย
โอเค เดี๋ยวพี่เอากล้องไปให้แม่นะ
โอเค
เอากล้องไปทำอะไรเนี่ย
แม่
อ่าแม่ถือกล้องให้น้อง อะไรเนี่ย
โทรศัพท์อะวางเลยวางวาง
พ่อนักกีตาร์ก็อีกคน ทุกคนขอบคุณนะคะคุณแม่ที่ถือกล้องให้หนู ฟันหนูนะคะหนูว่านปากแม่แป้งฟันเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นเหม็นแล้วเรานะคะก็จะใช้ ยาสีฟันแต้มแต้มปากมันจะได้หอมสดชื่น ค่ะ ยาสีฟัน พี่หนูใช้คอเกตแต่หนูใช้อันนี้ก็พอไม่ต้องใช้คอ
อันนี้ของ
อันนี้นะคะ เป็นของพี่นะของพี่ปกติพี่จะใช้คอเกตแต่อันนี้เปลี่ยนมาใช้กับ นี่ค่ะ จึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแต่ทุกคน ถืออันนี้นะคะนักกีตาร์นะคะเคยทำแบบนี้บ่อยมากไม่แปรงฟันเลย โอ้ยทุกคนขอโทษค่ะ น้องกีตาร์เฮ้ยน้องถ่ายใหม่นะคะน้องกีตาร์เหมือนเชื่อแล้วถ่ายลืมไปเลย คุณแม่
เร็วเร็วสิลูก
ค่ะ แม่ไม่ด่าหนูใช่ไหมที่หนูไม่แปรงฟัน
ไม่ด่าหรอก ก็แค่ถ่ายเล่นๆกันน่ะ
ค่ะ
ต้า ต้า
ค่ะคุณแม่
ทำอะไรลูก
อ๋อ
อย่าไปเล่นน้ำ
ใช้ยา อุ้ยบ้วนปากค่ะ คุณแม่นี่ถามทำไมเนี่ยถือกล้องให้หนูแท้ๆ
โอ๊ย เล่นทำไมน้ำอ่ะฮะ
ไม่ได้เล่นน้ำหรอกคุณแม่คุณแม่อ่ะแม่ แม่ให้พี่ถือของให้พี่ถือวางกล้องให้หนูเลย แม่นะแม่ถือกล้องให้เราแท้ๆจะบอกว่าทำอะไรอีก เปรี้ยวมาก ทุกคน
กีตาร์แปรงฟันหรือยังคะ
แปรงแล้วค่ะ
ไม่ใช่ลุกขึ้นค่ะ พี่จะถามท่านผู้ชมนะคะว่าน้องกีตาร์ แปรงฟันหรือไม่ท่านผู้ชมคะน้องกีตาร์แปรงฟันหรือเปล่านะคะ
แปรงฟันแปรง แปรงความจริงค่ะ
พี่จะไปถามแม่ค่ะ ไปค่ะไปถามแม่ คุณแม่นะคะน้องกีตาร์แปรงฟันไหม ไม่นี่ลูก โดนเลยนะ แม่บอกพี่ว่าให้น้องกีตาร์ดูแลความสะอาดกอดอกดูดิ
โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ
จะทำอีกไหมไม่ทำดูนะถ้าทำอีก ชี้อย่างนี้เลยนะ
พอแล้ว
อีก
พี่ พี่ เมื่อกี้อ่ะเพื่อนบอกว่าจะชวนไปกินเบอร์เกอร์พี่ไปไหม
ไม่ไป จะจัดการ เพิ่มอีกทุกที ไหน เดี๋ยวจะพาน้องกีตาร์ไปหาคุณหมอนะคะ
โอ๊ยเจ็บฟัน
เอาขี่หลังพี่อ่ะ
เจ็บฟันอ่ะ
ขึ้น
เจ็บฟัน
ไปหาคุณแม่นะคะ
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
ไป ไหนแม่ดูสิ ไม่เห็นจะเจ็บเลยนี่ลูก
กลับมา กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
น้องกีตาร์ไปหาคุณแม่มานะคะคุณแม่บอกว่าน้องกีตาร์นะคะไม่แปรงฟันค่ะ
ดูสิทุกคน
เป็นความจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นี่ทุก
ฮะ
คน
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เองกินทานนะทุกคนเดี๋ยวจะให้
มานี่
กล้องซูมใกล้ๆ
มานี่มานี่
เดี๋ยวหนูจะไม่ทำอีกแก
มาอีกที พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้แปรงฟันเราเรากินลูกอมเสร็จเนี่ยหันหลังอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนี้พี่จะไม่ใช้ไม้นี้แล้วพี่จะใช้ไม้ขัดเสื้อแทนแล้วนะ
ขอโทษค่ะพี่ที่หลังหนูจะไม่ทำอีกแล้ว หนึ่ง เป็นไงกันบ้างคะดูคลิปกันแล้ว
ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกตอนหนึ่งไปรับชมกันเลยวู้
อันนี้นะคะจะเป็นอีกตอนหนึ่งวันชูชี
นายล่ะหลังจากที่โดนตรีเจ็บไหม
เจ็บแล้วค่ะ
ต่อไปนี้พี่จะไม่ใช้ไม้นั้นกับน้อง แต่พี่จะใช้ นี่
ล้ม
แทน
ทำไมขวดนี้มันใหญ่จังเลย
นี่ ใครอยากโดนเหมือนน้องกีตาร์
กินช็อกโกแลตก่อน
ใครอยากโดนเหมือนน้องกีตาร์นะคะ พอเลย
ทำไมมันเจ็บจัง
คราวหลังพี่จะไม่พาไปซื้อช็อกโกแลต พี่จะไม่ใช้ไม้เดียวแล้วจะใช้สองไม้เนี่ย อืม อืม พอหรือยัง
โอ๊ยเจ็บมากเลยทุกคน
มานี่เลย มานี่
จบใจ
เจ็บไหมล่ะ
จิ้งหรีดสิบรอบแล้วก็ไปเดิน
ฮะ
บอกว่าให้ปั่นจิ้งหรีดสิบรอบแล้วก็ไปเดิน
ปั่นจิ้งหรีดสิบรอบแล้วก็เดินรอบห้อง
กี่รอบคะเดินรอบห้อง
สิบ ห้ารอบ
หนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้
หกเจ็ด
พอได้แล้ว
เก้าอ๋ออ๋ออ๋อ
พอ ไปเรียนดนตรีมาเนี่ย
ไปลืมใส่หมวก
เก็บผมก่อน เก็บผมก่อน เอาสะพายเป้
ทุกคนดูหนูเรียนมีมหาลัยนะคะ
มหาลัยอะไรเหรอ
นี่ทุกคนดูมา
อยู่ปหนึ่งเอง
หนูแบบพูดจาก
หนูคิดว่าเขาอยู่ปสองนะ
อยู่ปหนึ่งที่ไหนพี่จำผิดแล้วหนูอยู่ปสอง
อ้าวเหรอ พี่อยู่ปสี่แล้ว จริงไหมล่ะ
จริงค่ะ
เก็บผมให้หมดก่อน เดี๋ยวพี่จะใส่เดี๋ยวพี่มัดผมคืนให้นะ
ปุ้มปุ้มบะปุ้มปุ้มบะ
เนี่ย มานี่เลยไปกระซิบอะไรกับ กล้องมา ถอดกิฟแล้วกันนะ
ค่ะ
กิฟอยู่ข้างใน
เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวแป๊บนึงมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อยากเห็นกางเกงในน้องสายไหม
อยากเห็นทำไม
ทุกคนอยากเห็นทำไมเนี่ย
เปิดให้ดูแป๊บเดียวก็ได้
เฮ้ยบอกจริงดินับหนึ่งถึงสิบ ของถึงหนึ่งก็พอ หนึ่ง
น้องสายใหม่นะคะ จะไปเรียนดนตรีต้องใส่หมวกนี้นะ เพราะว่าคุณครูแจกให้นะคะ ถ้าใครไม่ใส่คือต้องโดนทำโทษอ่ะ
นี่ทุกคนจะให้ดูใกล้ๆ
มานี่
ดู
ยังทำผมยังไม่เสร็จเลย ก็มีคอมเมนต์บอกว่าให้น้อง ไหมจูบหน้า ลูก
เฮ้ยมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้น้องสายไหมจุบหน้าพี่ไอติม
ไอติม
ทำไมต้องมาจุบคนใจร้ายด้วยเนี่ย
โอเคจูบก็ได้ ทำอะไรอ่ะ
ก็ดูคอมเมนต์นั้นสิ
เฮ้ยทะลึ่ง
ดูน้องคนนั้นดิชื่อน้องอะไรน้องเป็ดโอ้ บ้าเปล่า
ชื่อไม่สมควร
ชื่อไม่สมควรจะทำ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะมันผิดสังคมนะ ให้ฉันไปจูบคนที่ชอบก็ยังได้อยู่ นี่มา
ที่จุบแฟน
ให้มาจูบใครเนี่ย หมวกสีชมพูพี่ไปไหนแล้วเนี่ยพี่จะให้ยืมอยู่ไหน
บูมบูมบับบูมบูมบับโอ๊ะป้า
นี่ไง เอาเลย นะ เร็วสวยหรือยัง เอานี่สมุดดนตรีเดี๋ยวก็ลืมอีกเนี่ย
โหลืมไปเลยหมุดดนตรี
เดี๋ยวก็เล่นเปียโนผิดอีกเนี่ย
แดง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 หนูไม่ได้เรียนปัง ไม่ได้เรียนเปียโน หนูเรียนกลอง ปอ
เออนั่นแหละเดี๋ยวก็ลืมจด
ดึงดึง ฉันกัน
อันนี้ของน้องโมใช่ไหม
มา
อันนี้ของน้องใช่ไหมน้องโอมอ่ะ
ใช่
นี่อย่าลืมเอารูปภาพนี้ไปส่งคุณครูด้วยนะ
ทุกคนดู
คุณครูให้ทำอันนี้นะคะก็คือให้เอาเอ่อเช็ดชู่ผสมกับสีนะคะทำน้อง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 สายไหมก็ทำสวยอยู่นะ
สี่
สวยเพราะให้พี่เลือกเฉดสีเนี่ยแหละ ไปไปเรียนดนตรีกัน
จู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 ใช่ไหมคะ
เร็วสะพาย เร็วอีก อีกข้างมันสั้น
ทุกคน
มาเดี๋ยวพี่สะพายให้แล้วก็ส่ง คุณครูน้องนะคะนี่นะคะน้องใช้กระเป๋าแบบนี้ไปเรียนดนตรี โรงเรียน
พี่อย่าไปหลอกท่านผู้ชมเขา ความจริงหนูใช้กระเป๋า
โรงเรียน ใช่ที่จริงนะคะน้องใช้กระเป๋านี้นะคะ
กระเป๋านี่
ไปเรียนนะคะ
น้องกีตาร์เรียนอยู่โรงเรียนวัดลานาบุญบุญบุญ
แต่อันนี้น้องจะไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะที่คุณแม่ให้น้องไปเรียนนะ
คือโรงเรียนดนตรีค่ะ ดนตรี
ที่เขาจะมีแต่พวกดนตรีอ่ะเอาไปเก็บ
ไม่ใช
หรือจะใช้กระเป๋าน้องนโมดีเนี่ยน้องนโมกระเป๋าน้องนโม
่ ไม่เป็นไร
ใช้นี่
ใช้นี้ก็ได้
ใช้อันนั้นเถอะ อันนี้มันสั้น สายไม่ถึง